ตัวนี้ก็ไม่มาพร้อมกล่องนะ Bvlgari ขาดยี่ห้อเดียวที่ไม่มีแว่นคือผมมีแว่นทุกตัวแล้ว Tiffany Victoria จะเป็นแว่นกันแดดมาเลยนะ Chanel อะไรนะ บริปินงาน Chanel Cartier Cartier มี Chanel มี2อัน Cartier มี2อัน แล้วก็ Tiffany มีอันหนึ่ง อะไรวะ แต่ว่าแว่นนะ ไอ้รุ่นเนี้ยมันไม่มีไทยแล้ว ก็คือมันไม่ season อ่ะ มัน disconnect เขาเรียกอะไรนะ discontinue Bvlgari ตัวเนี้ย มันเป็นแว่นกันแดด แว่นกันแดดมันยอมรับว่าทรงผู้ชายมันไม่ค่อยมีนะ แต่ทรงผู้ชายเขาก็เดี๋ยวนี้เขาใส่ยูนิเซ็กกันก็คือ อาจจะเป็นทรงหนุ่มกรรชัย เป็นสี่เหลี่ยมๆอะไรเงี้ยนะ มันเป็นแว่นผู้หญิงมานะ สมัยก่อนไม่ใส่กันนะ มันดูเขินนะ แต่สมัยนี้กลับกลายว่าแว่นผู้ชายไม่มีใครค่อยซื้อละ ผู้ชายเข้าไปใส่แว่นผู้หญิงกัน ทรงแปดเหลี่ยมหนุ่มกรรชัย ทรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมาะคนไทยนะ คนไทยมันไม่มีดั้ง มันใส่แว่นทรงผู้ชายไม่สวย แต่แว่นผู้ชายผู้หญิงใส่สวย แปลกดี ผู้หญิงก็ไม่ใส่แว่นผู้ชาย ตลกไหม ผู้หญิงจะใส่แว่น ผู้หญิงใส่แว่นผู้ชาย ผู้ชายใส่แว่นผู้หญิง มันเป็นแค่เงี้ยสมัยเนี้ยนะ ที่คุณเห็นทั้งหมดแว่นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะ อันนี้แว่นทรงผู้ชาย Bvlgari นะ กล่องสวยมากเลย มันเล็กกว่าความเป็นจริงเฮ้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ทรง Aviator นะ นี่ผ้าอะไรอ่ะ ผ้าไม่ดีมากเลยอ่ะ นี่มีโลโก้ด้วย สีเดียวกันหมดเลย ผมเข้าใจว่าอันเนี้ยกล่องมันไม่มี กล่องมันเป็นกล่องสวมกล่องกระดาษ งานแว่นมันก็ไปทุกเงี้ยยี่ห้อนะ ไปสอนสวมกล่องกระดาษ ใส่กล่องกระดาษมาอีกชั้นหนึ่งก็ใส่กล่องของแว่นมาอีกชั้นหนึ่ง อันนั้นก็สวยนะ อันนี้ผมโดนภาษีไปนะ ช่วยชาติไป 400-500 บาท ไอ้คนขายมันก็ไม่บอกหรอก เป็นคนญี่ปุ่นไง มันก็ดันไม่บอกว่าภาษีคุณเคลียร์เองนะ จริงๆมันเคลียร์ได้นะ มันไม่เคลียร์ให้เรา อ๋อ ตัวนี้ไม่มีกรอบ ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย มันเป็นรุ่นอะไรวะ ผมลืมอีกแล้ว กลมๆตรงเนี้ย มันเป็นเอกลักษณ์ของมัน Bvlgari มันแค่เหมือน B01 นะ เห็นไหม B01 กลมๆอะนะ เป็นเซรามิก เป็นทอง
ข้าวเหนียวเผือกไอ้เล็ก <laughs> ไอ้เล็กอ้วนขายข้าวเหนียวเผือก
มันเป็นทรง B01
นี่แหละขายข้าวเหนียวเผือก
ไม่ใช่ทรง Aviator นะ เป็นทรงเนี้ย ผู้ชายไทยเอเชียใส่สวย ถ้า Aviator มันใส่ไม่สวยอ่ะ มันไม่มีดั้ง แต่ผมมีดั้งแล้วตอนนี้ก็ใส่ไงก็สวย อันนี้ เรื่องเป็น rhinestone นะ ไม่เหมือนทิฟฟานี่นะ ทิฟฟานี่ 20,000 เป็นเพชรนะ แต่ตัวนี้ 20,000 เหมือนกัน แต่นี่มือสองนะ อันนี้หมื่นไม่ถึงหมื่นนะ มือสอง เท่าไหร่วะ 6-7 พันเองตอนเนี้ย มือสองนะ แต่มือหนึ่งไม่มีที่ช็อปแล้วนะ ตัวนี้เป็น rhinestone นะ ไม่ใช่เพชร นี่เป็นคล้าย B01 เห็นนะ โอ้ สภาพดีมากเลยนะ แต่เล็กไปนิดนึง แต่ชอบนะ เพราะข้างล่างมัน เป็นสีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนทิฟฟานี่อ่ะ สวย ทีนี้ก็ดูเลยเป็น Bvlgari แน่นอน มันมีหลายรุ่นนะฮะที่มัน รุ่นโชว์มากตะโกนมากตะโกนน้อย ตัวนี้ก็นิดหน่อยให้พอรู้ คืออันนี้เขาเอารุ่น TM เป็นรุ่นบอกตัว ไม่เอายี่ห้อตะโกนก็สวยดี เดี๋ยวดูขาก่อน ใส่เป็นไงมั่ง อย่าดูได้อย่าเพิ่งตลกนะ ผมซื้อแว่นมาผมซื้อของมาผมไม่กลัวหรอกว่าใส่แล้วมันจะเป็นไง ของมันแพงไว้ก่อน มันเล็กไปนิดหนึ่งนะ ถ่ายให้มันดู